สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดประเด็นเรื่องการร้องทุกข์เนาะ เพราะการร้องทุกข์นี่เป็นเงื่อนไขที่สำคัญ ที่จะทำให้พนักงานสอบสวนมีอำนาจในการสอบสวนนะครับ ตามปวิอาญา มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วรรคสอง ประกอบปวิอาญามาตราสองอนุมาตราเจ็ด ประเด็นปัญหาที่หนึ่งก็คือว่าผู้เยาว์ร้องทุกข์ได้หรือไม่นะครับ ประเด็นนี้ศาลฎีกาได้วินิจฉัยไว้ในฎีกาที่สองหนึ่งสี่ ทับสองสี่เก้าสี่ว่าการร้องทุกข์ไม่ใช่นิติกรรม ผู้เยาว์จึงร้องทุกข์ได้ ผู้เยาว์จึงร้องทุกข์ได้นะครับนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็จะบัญญัติสอดรับกับหลักการนะครับ หลักการก็คือตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ทับหนึ่งใหม่นะครับนะ ซึ่งมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ทับหนึ่งใหม่ตัวนี้ก็จะบัญญัติหลักการเกี่ยวกับการร้องทุกข์ของผู้เยาว์ไว้นะครับนะ ซึ่งในตัวมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ทับหนึ่งก็จะนำมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสามทวินะครับนะ วรรคหนึ่งถึง วรรคสามมาใช้บังคับกับการร้องทุกข์ ในคดีที่ผู้เสียหายเป็นเด็กอายุไม่เกินสิบแปดปีด้วยนะครับนะ ประเด็นต่อไปก็คือว่าในกรณีที่บิดามารดาผู้เยาว์เนี่ย ยื่นคำร้องต่อศาลขอถอนคำร้องทุกข์เนี่ยถามว่าทำได้ไหม ประเด็นตรงนี้เราก็ต้องดูว่าไอ้การถอนคำร้องทุกข์ของบิดามารดานะครับ ซึ่งเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมของผู้เยาว์นั้นนะจะเป็นการขัดขืนฝืนความประสงค์ของผู้เยาว์หรือไม่นะครับนะ ถ้าเป็นกรณีที่เป็นการขัดขืนฝืนความประสงค์ของผู้เยาว์นั้น พวกเราทั้งหลายจดจำเลยว่าอย่างนี้บิดามารดา ไม่มีอำนาจถอนคำร้องทุกข์นะครับ ประเด็นตัวนี้ อ่ะประเด็นที่สองก็คือว่าประเด็นที่หนึ่งก็จบไปนะครับเนาะ ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือ การมอบอำนาจให้ไปร้องทุกข์ต้องทำเป็นหนังสือหรือไม่นะครับนะ ประเด็นตรงนี้ก็เป็นประเด็นฎีกาเหมือนกันนะครับนะว่าการมอบอำนาจให้ไปร้องทุกข์ต้องทำเป็นหนังสือหรือไม่ ประเด็นนี้เราก็ต้องดูว่าปวิอาญาเนี่ย การร้องทุกข์เนี่ยจะร้องด้วยปากก็ได้นะ หรือทำเป็นหนังสือก็ได้ ดังนั้นจึงไม่มีแบบ เมื่อไม่มีแบบปุ๊บเนี่ยมันจึงเป็นกรณีที่ไม่มีกฎหมายบัญญัติให้ต้องทำเป็นหนังสือ เราต้องจำไม่มีกฎหมายบัญญัติให้ต้องทำเป็นหนังสือ ดังนั้นการมอบอำนาจให้ไปร้องทุกข์เนี่ยจึงไม่ต้องทำเป็นหนังสือ ตรงนี้เราต้องจดจำนะ นี่คือหลักการคิดนะครับ คราวนี้เดี๋ยวให้ดูต่อไปครับนะต่อไปเราดูต่อไปประเด็นตัวนี้ ประเด็นที่สาม เมื่อผู้เสียหายร้องทุกข์แล้วตายลง ทายาทดำเนินคดีต่างผู้ตายต่อไปได้หรือไม่ ตัวนี้เราจดจำว่าสิทธิในการดำเนินคดีอาญาเราจดจำเลยนะครับนะ ว่าสิทธิในการดำเนินคดีอาญาเนี่ยเป็นสิทธิเฉพาะตัวของผู้เสียหายโดยแท้นะครับนะ เมื่อผู้เสียหายร้องทุกข์แล้วตายลงเนี่ย ทายาทไม่มีสิทธิดำเนินคดีต่างผู้ตายต่อไปได้ และประเด็นนี้มันก็ไม่ใช่มาตรา ยี่สิบเก้า ด้วยครับนะ มาตรา ยี่สิบเก้า ในกรณีการรับมรดกความ จะต้องเป็นกรณีที่ผู้เสียหายที่แท้จริงได้ยื่นฟ้องแล้วตายลงนะครับ ถ้าเขาสอบถามประเด็นนี้ว่าเอ๊ะประเด็นนี้เนี่ย ทายาทดำเนินคดีต่อไปได้หรือไม่ก็ต้องดูว่าผู้เสียหายเนี่ย ได้ฟ้องหรือยังถ้าผู้เสียหายที่แท้จริงได้ฟ้องและตายลงนี้ก็จะเป็นกรณีที่มีการรับมรดกความตามมาตรา ยี่สิบเก้า ได้โอเคนะครับ ถึงแม้ว่าประเด็นที่ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าสิทธิในการดำเนินคดีอาญาเนี่ยเป็นสิทธิเฉพาะตัวของผู้เสียหายโดยแท้จะไม่เป็นมรดกตกทอดไปยังทายาทแต่เราต้องจดจำนะแต่ สิทธิในการถอนคำร้องทุกข์เราต้องจำนะสิทธิในการถอนคำร้องทุกข์ ในคดีเกี่ยวกับทรัพย์สินเป็นมรดกตกทอดไปยังทายาท ดังนั้นประเด็นนี้ทายาท จึงมีสิทธิ์ถอนคำร้องทุกข์ได้ คราวนี้เราก็ต้องดูว่าประเด็นที่ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าเป็นคดีเกี่ยวด้วยทรัพย์สินมีอะไรบ้างก็คือเช่นตัวอย่างนะครับ สิทธิในการถอนคำร้องทุกข์ในคดีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์เป็นมรดกตกทอดไปยังทายาทได้ พวกเราก็ไปดูฎีกาที่ หนึ่งสิบเอ็ดทับสองห้าหนึ่งแปด นะครับหรือ ตัวอย่างที่สองก็คือสิทธิในการถอนคำร้องทุกข์ในคดีความผิดฐานยักยอกอย่างนี้ก็เป็นสิทธิเกี่ยวกับทรัพย์สิน ตัวเนี้ยถ้าหากผู้ร้องทุกข์ตายสิทธิในการถอนคำร้องทุกข์ย่อมเป็นมรดกตกทอดไปยังทายาทซึ่งตัวนี้ถ้าเราอยากจะแม่นยำให้เราไปดูมาตรานี้ครับนะ หนึ่งห้าเก้าเก้า บวกมาตรา หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ตัวนี้จะเป็นไปตามปภพนะครับนะ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับนะ ประเด็นต่อไปที่ น่าจะประเด็นที่สี่แล้วเนาะที่เป็นประเด็นปัญหา ก็คือว่าการดำเนินคดีอาญาเนี่ย ผู้เสียหายมอบอำนาจผู้อื่นร้องทุกข์แทนได้หรือไม่ คำตอบมันมอบได้อยู่แล้วนะครับไม่เพราะมัน เป็นเรื่องที่ไม่มีกฎหมายบัญญัติห้ามไว้นะครับดังนั้นการมอบอำนาจให้ร้องทุกข์จึงสามารถมอบได้ และศาลฎีกายังวางบรรทัดฐานต่อไปเลยว่าผู้รับมอบอำนาจย่อมมีอำนาจมอบอำนาจช่วงได้ด้วยตัวนี้ ประเด็นนี้ข้อสอบอาจจะออกได้ครับมอบอำนาจได้ แล้วผู้รับมอบอำนาจจะมอบอำนาจช่วงได้หรือไม่คำตอบก็มอบอำนาจช่วงได้เราไปดูฎีกานะครับ สองเจ็ดสามศูนย์ทับสองห้าสี่เก้า โอเคนะครับ ตรงนี้เราต้องจดจำนะครับ ประเด็นต่อไปที่เราต้องจดจำคือประเด็นที่ห้า ประเด็นที่ห้านะ ประเด็นที่ห้าคือว่า ถ้าผู้มอบอำนาจให้ร้องทุกข์เนี่ยตายก่อนร้องทุกข์นะ ผลจะเป็นยังไง หรือตายก่อนฟ้องคดี ผู้รับมอบอำนาจ ร้องทุกข์หรือฟ้องคดีต่อไปได้หรือไม่ ตอนนี้ผู้มอบอำนาจตายนะ ตายก่อนร้องทุกข์หรือตายก่อนฟ้องคดี ประเด็นปัญหาก็คือว่าไอ้ผู้รับมอบอำนาจจะร้องทุกข์ หรือฟ้องคดีแทนต่อไปได้หรือไม่ ประเด็นนี้ให้เราจดจำไว้ว่า ผู้รับมอบอำนาจจะร้องทุกข์หรือฟ้องคดีต่อไปไม่ได้ เหตุผลเพราะอะไรนะครับ เพราะ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดสองหก สัญญาตัวแทนย่อมระงับสิ้นไป เพราะตัวการตาย ตัวนี้คือหลักการคิดนะครับนะ ประเด็นที่หกที่เราต้องจดจำนะ ประเด็นที่หกนะครับ ก็คือการฟ้องคดีอาญาเนี่ย หรือการยื่นคำร้องขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมพนักงานอัยการเนี่ย ประเด็นนี้ก็คือว่าเราสามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นกระทำการแทนได้หรือไม่ ประเด็นนี้ มอบอำนาจได้ไหมตัวนี้เป็นจอจานนะครับนะ มอบอำนาจให้ผู้อื่นกระทำการแทนได้หรือไม่ ประเด็นตรงนี้เราก็ต้องจดจำว่าการฟ้องคดีอาญาก็ดี การยื่นฟ้อง การยื่นคำร้องขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมพนักงานอัยการก็ดีนะครับนะ ตามปวิอาญามาตราสามสิบเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องกระทำการโดยลำพัง ไม่ใช่เรื่องที่ต้องกระทำการเองโดยลำพัง ดังนั้นประเด็นตรงนี้ศาลฎีกาเลยวินิจฉัยว่าสามารถนะครับ สามารถมอบหมายได้นะครับ สามารถมอบหมายได้อยู่แล้วนะครับนะ มอบอำนาจได้ โอเคนะครับ ต่อไปที่เป็นประเด็นที่จะออกข้อสอบประเด็นที่เจ็ดนะครับนะ ก็คือว่าการมอบอำนาจเนี่ย ให้ยื่นคำร้องขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการ ต้องทำเป็นหนังสือหรือไม่ ประเด็นนี้นะออกข้อสอบ ออกข้อสอบนี้ก็ออกได้นะครับนะ ก็ให้เราจดจำว่าการมอบอำนาจให้ยื่นคำร้องขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการตามปวิอาญา มาตราสามสิบนั้นนะครับเนาะ เป็นการฟ้องคดีอาญาตามปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ซึ่งมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดก็บัญญัติไว้ชัดว่าต้องบังคับให้ต้องทำเป็นหนังสือ ดังนั้นการมอบอำนาจให้ยื่นคำร้องขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมพนักงานอัยการตามปวิอาญามาตราสามสิบนั้นนะจึงต้องทำเป็นหนังสือนะครับนะ เพราะเป็นกรณีที่เป็นกิจการที่กฎหมายบังคับให้ต้องทำเป็นหนังสือตามปปมาตราเจ็ดเก้าแปดนะการตั้งตัวแทนก็ต้องทำเป็นหนังสือด้วยนะ เราไปดูฎีกาที่ แปดเก้าหนึ่งทับสองห้าศูนย์สาม แต่ถึงอย่างไรก็ตามเราต้องจดจำนะการมอบอำนาจให้ไปร้องทุกข์ต้องระบุการมอบอำนาจให้ชัดแจ้งนะและลงนามโดยผู้มีอำนาจโอเคนะครับ ประเด็นที่ เจ็ดนะครับ อาจารย์ให้ดูเจ็ดประเด็นนี้สำคัญครับเนาะ เจ็ดประเด็นนี้แหละนะที่สำคัญ โอเคครับ ใครอยากติดตามก็ติดตามผ่านช่อง YouTube ของอาจารย์ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวมีประเด็นใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะครับ สวัสดีครับ